สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหา พอดีวันนี้กลับมาถึงอุ่นไอรักแล้วฮะ เดี๋ยวก็จะไปสกล วันที่เจ็ดนะฮะ ไปถึงสกลถ้าใครจะมาหาอาจารย์จะมาเปิดดวงปัญญาหรือมาปลดล็อกอะไรก็มาได้นะฮะวันที่แปด นะฮะ ให้ทักมา เบอร์โทรมาตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่นะฮะ ก็ผมมีเวลาวันที่เก้าผมก็จะกลับ นะฮะผมไปดูที่หน่อย ที่ที่สกล พอดีขุดน้ำขุดคลองน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าที่ คุณเพนก็ถ่ายมาให้ดูโอ้สวยน้ำไม่เข้าที่ ก็จะวิ่งเข้าไปดูหน่อยนี่แหละฮะ นี่แหละครับธรรมะ ไประยองก็โอ้โห ได้ไปปลดล็อกอยู่หลายคน ก็ ก็ดีขึ้นหลายคนฮะ คือ ธรรมะมันไม่ต้องปฏิบัติอะไรนะฮะมันอยู่กับเรา ฮะอวิชชาตัณหาอุปทานอยู่กับเรานะความหลงความโง่ความมืดบอด เรา ถูก สอนให้รู้จักนู่นจักนี่ จนเรายึดมาทั้งหมดเป็นสัญญาสังขารวิญญาณนะฮะ เกิดเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และการเกิดเป็นมโนวิญญาณก็คือรูปละเอียด ความรู้สึกที่เป็นเราไงฮะ นึกออกไหมฮะ พอเกิดความรู้สึกที่เป็นเรา พอเกิดความรู้สึกที่เป็นเรา มันก็ทุกข์บีบคั้นเนี่ยฮะเราก็พยายามที่จะออกปฏิบัติธรรมไปทำวิธีต่างๆนานาเป็นการทรมานตัวเองหมดเลยนะฮะ ผมบอกว่าตอนนี้อาจารย์วิทย์เนี่ยตัดเห็นแจ้งทั้งหมดสามารถปลดล็อกคนให้ถึงที่สุดแล้วคนที่มาจะต้องหลุดพ้นทุกคนถ้าไม่ทิ้งอาจารย์วิทย์จบหลุดออกจากจิตมโนวิญญาณตัวนี้ เพราะผมเห็นเส้นทางทั้งหมดฮะผมไม่ได้ ไปสอนให้ปฏิบัติอะไรฮะผมจะชี้ให้แต่ละขณะผมจะคุณแค่นั่งฟังผม ไม่ต้องทำอะไรเลย ผมจะเปิดจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วจะเกิด ความเห็นถูกเข้าไปในตัวเองเกิดอุเบกขาขึ้นมานะเกิดแยก แยกออกมาจาก จากอะไรจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แยกออกมาเห็นนะฮะ อืม แยกญาณออกมามาเห็นว่า มันเป็นของมันอย่างนั้นนะมันไม่มีเราจริงๆนะฮะ แล้วตอนนี้ตั้งแต่ผม กับคุณจิ๊บแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหลายที่แบบมีแต่คนที่ ที่มั่นคงต่อกันนะไม่ไม่ ไม่ออกนอกทางอยู่แล้วว่าทำให้ ช่วยคนได้เยอะขึ้นราบราบง่ายขึ้นราบเรียบขึ้นเพราะธรรมะของผมเนี่ยผมเห็นวงจรมันทั้งหมดนะผมจะปลดล็อกคนยังไงก็ได้นะ ไอสิ่งที่คุณไปปฏิบัติคุณไปกระทำมาเมื่อก่อนเนี่ยคุณไปยึดถืออะไรเนี่ยคุณหลงนะฮะ หลง ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหมดเลยแล้วก็พยายามที่จะออกจากมันมันก็เอาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อีกแบบหนึ่งไปยึดไปยึดความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อีกแบบหนึ่งครูออกจากมันไม่ได้เนาะ ไอตัวเนี้ยตัวตนของคุณเนี่ยมันรู้ทุกอย่างมันไปศึกษามาทุกอย่าง มันตันอยู่ที่ตัวมันหมดแล้วมันก็เอาไปอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธนะโมสังโฆเนี่ยเพื่อจะหนีจากสี่ขันธ์ เนี่ยไอตัววิญญาณเนี่ย คุณรักษาตัวเนี้ยคุณรู้มาเท่าไหร่นะรู้ทุกอย่างอ่ะผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ธาตุรู้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ธาตุดูรู้ไปหมด เนี่ยแหละทิฏฐิมานะหรือกิเลสเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้คือตัวกิเลสเลย ผมเห็นแจ้งในตัวเนี้ย จบตัวเนี้ย จบตัวมโนวิญญาณเนี่ย แล้ววิญญาณจะกลับมา เป็นขันธ์ห้าเหมือนเดิม นะฮะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ไม่มีรูปละเอียดคือมโนวิญญาณเท่านั้นเองผมปลดล็อกตรงเนี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยใครที่ฟังผมไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ปฏิเสธในรูปลักษณ์ผมไม่ปฏิเสธสิ่งที่ผมพูดไม่ต้องไปยึดติดครูบาอาจารย์หรือติดคำว่าโอ้จะต้องพระพุทธเจ้าจะต้องปฏิบัติจะต้องนู่นเนี่ยเนี่ยมึงฟังไปเรื่อยๆแล้วมึงจะเห็นตัวเองมึงจะเริ่มรู้จักตัวเองขึ้น เออและไอ้ที่มึงยึดมาทั้งหมดที่มึงบอกว่าครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระเจ้าต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้สิมึงยังปรุงแต่งมึงแบกมึงเยอะมึงเชื่อแล้วมึงยึดไว้อยู่ เออ พระพุทธเจ้าตรัสไปเลยนะว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เห็นตัวเองอะนะฮะเห็นความเป็นเช่นนั้นเองความไม่เที่ยงของตัวเองไม่ใช่ไปยึดเอาตำราคัมภีร์ข้างนอกหรือยึดการปฏิบัติยึดศีลยึดอะไรบ้าบออะไรสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเมื่อมึงเห็นตัวเองมึงจะเห็นสวรรค์อยู่ในอกเห็นนรกอยู่ในใจ คิดดีคิดชั่วอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะฮะ เออ ของหนักเต็มกระบาลอยู่ยังเอาเข้ามาอีกเอาธรรมะเข้ามาเต็มไปอีก นั่นแหละเขาเรียกว่าเลยป้าย ธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมัน ไอ้เรื่องสติตั้งมั่นนี่ผมจะสอนแบบเดียว คุณไม่ต้องไปนั่งรักษาสติไปฝึกสติฝึกอะไรเลย คุณไม่เข้าใจมันไม่มีผู้มีปัญญามาสอนคุณมาชี้ให้คุณเห็นว่าสติมันมีอยู่แล้วมันตั้งมั่นอยู่แล้วแต่เพราะอะไรเพราะมึงหลงปรุงแต่ง แล้วทีนี้มึงก็ไปพยายามที่จะไม่ปรุงแต่ง
ไฟจะไหม้บ้านไหม
พอไม่ปรุงแต่งแล้วก็ ไปอยู่กับความสงบไง รักษาสติ รักษาสมาธิมันคนละเส้นทางเว้ยไม่ใช่สัมมาสติสัมมาสมาธิตัวนั้นน่ะจะบอกนะ ผมจะบอก
ไหม้หมดแล้ว
นั่นแหละครับก็ มันเป็นเช่นนี้เอง เพราะฉะนั้นการฟังฟังเนี่ยไม่ต้องมันไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรหรอก เออกูไม่ได้หลอกพวกมึงกูไม่ได้บอกพวกมึงว่า อ่าเสียเงินเสียทองมันมีไอ้ จังไรคนหนึ่งมาคอมเมนต์เนี่ยเขาไปฟังไอ้พระอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องเสียพูดเรื่องเดียวกันก็มันพูดมึงไปฟังกูไอ้สิ่งที่พูดเรื่องเดียวกันกูพูดมาตั้งนานแล้วพวกนี้ก็ก๊อปปี้กูหมดแหละมาพูดทีหลังกู พูดมึงเข้าใจเท่าไหร่มึงก็ไม่มีวันหลุดพ้นกูจะบอก เพราะมึงเอา ความคิดไปเข้าใจสมมุติ นะฮะก็สมมุติมันมาจากความคิดของมึง แล้วมึงไปคิดที่จะเข้าใจเนี่ยมึงเข้าไม่ถึงหรอก ไอ้ตัวเข้าใจก็คือตัวกิเลสของมึงอะตัวทิฏฐิมานะ นะกูจะบอก กูไม่ได้สอนแบบนั้นกูสมมุติขึ้นมาเนี่ยนะกูไม่ได้สอนแบบนั้น กูทำมาหมดแล้วไอ้พวกนั้นนะ นะฮะ แล้วกูก็ไม่เคยเอาธรรมะมาหากิน นะกูทำมาคลิปพันกว่าคลิปเนี่ยคนฟังกูหลุดหลุดเยอะแยะ นะฮะ คนที่จะให้กูช่วยเท่านั้นจะชี้กูจะปลดล็อกเท่านั้น ต้องทำตามกติกาของกูเพราะฉะนั้นไอ้พวกจังไรพวกเนี้ย กูให้มึงไปฟังมีเยอะแยะที่ฟังอ่ะพูดเหมือนกูเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันก๊อปกูไปหมดแล้วกูไม่พูดแล้วไอ้เรื่องแบบนั้นกูพูดไปแล้วเมื่อสามสี่ปีที่แล้วอ่ะ นะฮะ กูเลิกแล้วตอนเนี้ย พวกมึงก็ไปหลงสัญญาเขาเรียกว่า ปรสิตไอ้ไม่ใช่ดิ อะไรว่าไอ้ ไวรัสตอนนี้ไวรัสบ้ากันเมาทำ เมาในสิ่งที่กูสมมุติไว้เมื่อก่อนเนี้ย เขาคิดว่าตัวนี้ฟังแล้วมันจะจบมั้งไม่มีทางหรอก ก็กูบอกว่ามึงฟังแล้วมึงรู้ทุกอย่างไอ้ตัวมโนเนี่ยมันฉลาดกว่ามึงอีก มโนวิญญาณหรือมโนกรรมหรือสัตตนังหรือในช่างเนี่ย แต่มันไม่รู้ตัวมันเอง กูจะบอกที่จริงมึงไม่เคยรู้อะไรหรอกมึงหลงมาตลอดแหละ มึงคิดว่ารู้แล้วมึงจะทำลายตัวมึงเองได้เวลากระทบมึงก็มีมึงเหมือนเดิม อาศัยสัญญาตัวนั้นน่ะเวลามึงจะตายกูจะบอกไอ้พวกฝึกสติรักษาสติไว้มีสติอะไรน่ะ โถ่เอ้ย เดี๋ยวมึงขันห้ามึงไม่ครบนะเดี๋ยวไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ยมึงไม่มีที่ยึดลมพุทธพุทโธยึดสมาธินะมันจะไปยึดเวทนา เออเมื่อเวทนาดับเหลือสัญญาสังขารวิญญาณทีนี้ละเมื่อพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มึงจะวิ่งร่อนแล้วมึงจะกลัว มึงทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะ ไอ้ตัวมโนเนี่ยมันจะวิ่งหาที่เกิด เออปากตอนเนี่ยขันห้ามันครบเนี่ยมันพูดได้ไง ก็เหมือนมึงนั่งสมาธิเนี่ยมึงทำอะไรได้ในเวลามึงมีสมาธิสงบอ่ะ มันก็กดตัวมโนไว้มันทำอะไรไม่ได้ นะฮะ เมื่อสมาธิมันอยู่ในสมาธิอ่ะมันก็ ยึดสมาธิอยู่ไงตอนนั้นสมาธิเสื่อมเดี๋ยวมันก็ออกมาฟุ้งซ่าน เหมือนกัน โธ่ ไอ้พวกนี้เนี่ยกูเห็นเส้นทางหมดแหละผมจะบอกนะ วงจรของ วัฏฏะสงสารเนี่ยผมนึกไปปลดล็อกให้คนอ่ะพลิกออกมาจากตรงนั้นแล้วปัญญาเกิดญาณปัญญาขึ้นมาเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมึงหลงทั้งนั้นนะ อืม สมมุติมาจากความคิด ความคิดมาจาก มโนกรรมหรือมโนวิญญาณฮะ ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ไอ้ตัวรู้ของมึงไอ้ธาตุรู้เนี่ยมึงรู้ทุกอย่างอะทั้งโลกมึงก็รู้ดีกว่าเขาอะ อีโก้ ทางธรรมมึงก็รู้มานะ อืมแต่มึงไม่รู้ตัวมึงเองว่ามึงหลง มึงเลยอยากออกสอนคน ไปพูดให้เขาฟังว่าเอ้ยความคิดปรุงแต่งอย่างนั้นนี้บางคนเราต้องปฏิบัติฝึกแล้วแต่จะหลงไปแบบไหน นะฮะพวกหนึ่งก็หลงความรู้พวกหนึ่งก็หลงสมาธิหลงสติฝึกสติ เออ พูดอะไรนะเราหลงความคิดแต่เราต้องฝึกสตินะถ้าไม่ฝึกสติไม่มีปัญญานี่แหละมึงกำลังหลงความคิดอีกตัวหนึ่ง ถ้ามึงบอกว่ามึงหลงความคิดเอาแสดงว่าทุกความคิดอ่ะมึงจะไปบอกให้เขาเชื่อได้ยังไง ในเมื่อมึงก็เอาความคิดของมึงอ่ะความเห็นของมึงอะไปบอกเขาอ่ะ ทั้งๆที่บอกว่าเราหลงความคิดเอาไอ้ชิบหายแม่งก็ ทั้งหมดก็เป็นความคิดหมดอะสิเอาแล้วก็อย่างนั้นก็หลงความคิดจะไปทรมานตัวเองไปฝึกสติถึกอะไรอ่ะ เพื่อจะมีปัญญานู่น ก็เชื่อความคิดของตัวเองไปอีกนะเราต้องฝึกสตินะถึงจะมีปัญญามึงหลงคิดไปแล้วมึงหลงไปอีกแล้ว เห็นไหมมันหาทางออกไม่ได้มันวนเป็นกะละมัง มันออกไม่ได้มันก็ต้องวนวน ปฏิเสธความคิดตัวหนึ่งแต่มาเอาความคิดตัวหนึ่งเห็นนะ ก็แค่นั้นแหละ เพราะมนุษย์เราอะคิดแล้วค่อยใช้ชีวิตได้ไง แต่สำหรับอาจารย์วิทย์อะ ก่อน ใช้ความคิดทีหลัง นะฮะมีปัญญาก่อนแล้วใช้ความคิดทีหลัง เห็นไหมส่วนความคิดที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เป็นเรื่องของมัน คนละโลก นะฮะ อืม ผมจะบอกเดี๋ยววันที่สิบเนี่ยลูกศิษย์มาเยอะ นะฮะ คนเก่าก็มาเก็บงาน นะฮะ ผมจะบอก อืม อันนี้ของจริง นะฮะ ทำให้คนหลุดหลุดออกจากอุปทานอวิชชาตัณหาอุปทานต่อให้คุณศึกษาทำขนาดไหนคุณรู้มากขนาดไหนนะคุณก็คาอยู่ตรงนั้นแหละ นะฮะมันพลิกออกไม่ได้พลิกออกจากโลกียะเป็นโลกุตระไม่ได้ไง เพราะมันไม่มีผู้มีปัญญา เออผู้เห็นแจ้งในองค์ธรรมทั้งหมดแล้วมาชี้ทางให้ ให้เห็นตถตาเห็นความเป็นเช่นนั้นเด่น อ่าเห็นตถาคตในตัวเองไง ไม่ต้องวิ่งไปแสวงหาตถาคต นอกกายหรอก ไม่ต้องปฏิบัติเอาเพื่อจะได้ตถาคต ไม่ต้องทำอะไร มีผู้มีปัญญามาแสดงธรรม นะฮะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่ลงคุณก็ต้องเสียสละ นะฮะ เสียสละปัจจัยที่จะปลดล็อก เออ นะฮะแค่นั้นเองพวกมึงเสียดายพวกมึงก็เรื่องของมึง นะ เออเดี๋ยวจะบอกไว้ เดี๋ยวไปสกลเนี่ยถ้าใครจะมาก็มาติดต่อทางอาจารย์เลย มีเวลาแค่วันที่เก้าก็กลับ แล้วก็เพราะว่าต้องทันลูกศิษย์ที่วันที่สิบ ก็มี ประโยชน์อันนึงนะก็คือเส้นทางแห่งปัญญาในเส้นทางผมไม่ใช่เส้นทางแห่งบุญกุศล ตอนนี้กำลังจะ ทำกำแพงถ้าใครบริจาคจะทำกำแพงได้นะติดต่ออาจารย์วิทย์ได้ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ออิสระหรืออาจารย์วิทย์หรือติดต่อคุณบัวศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่เราจะทำรั้วกันแล้ว เริ่มทำรั้วแล้วจะทำสถานแห่งปัญญาเนี่ยให้มันดูงดงามได้นั่งคุยกัน สบาย นะฮะ มีสวนหย่อมมีอะไรนั่ง รีแลกซ์ไม่ต้องมา คนที่มาที่นี่เนี่ยไม่เคยมีทุกข์เพราะอะไรเขามาพ้นทุกข์เขามาสบายเพราะเขาเห็นตัวเองแล้วไม่มีการปฏิบัติ ส่วนใครจะไปทำสมาธิเล่นๆอะไรก็ตามพักพักขันธ์ห้า ไม่มีไม่ได้ห้ามตรงนั้นนะส่วน ตรงนั้นไม่ได้ให้เกิดปัญญาแต่อาจารย์สอนเรื่องปัญญา ที่นี่ไม่มีกฎกติกาอะไร ที่จะต้องห้ามนอนอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ศีลเท่านี้ศีล ต้อง กินอาหารเท่านี้มีแต่ล่าเริงคนที่มาที่นี่ คนที่มันไม่เคยสัมผัสที่นี่แค่นั้นแหละ มันถึงไม่รู้ มันคิดไปต่างๆนานาตามความคิดของมันไงแล้วมันไม่เคยสัมผัสผมจริงๆมันก็คิดไปต่างๆนานาตามความคิดเห็นของมัน นะฮะมันก็คิดว่าผมเป็นแบบนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มึงอะตามความคิดมึงอยู่ตลอดแหละไอ้โง่ เดี๋ยวก็หาว่าเออนี่เมียพูดจาอย่างนี้ทำไมใช้ชีวิตอย่างนี้เป็นฆราวาสไม่ไปบวชคนที่หลุดพ้นนั่นแหละมึงกำลัง ยึดติดแล้วมึงก็เชื่อไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งมึงใจมึงเลยไม่สงบไงมึงเลยไม่มีสติไง สติมึงมันไปออกไปกับความคิดตลอด นะฮะมึงก็เลยไม่มีสมาธิ มันเลยไม่เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นของพุทธเจ้าไม่ต้องไปนั่งหลับหูหลับตากูจะบอก มึงลืมตาอย่างนี้แหละแต่มึงต้องมีคนอธิบายและชี้มึงเห็นว่าอ๋อเออ ผมคุยกับอาจารย์ใจผมยังสงบเลยเออมึงเริ่มเห็นละ ฮะแล้วมันยึดอะไรไหมคือ เดี๋ยวกูจะสอนให้มึงเกิดปัญญาไปเรื่อยๆแล้วกูจะชี้เห็น ไอ้ตัวมันมีตัวหนึ่งมันเกิดดับเร็วมากมันมีสิ่งหนึ่งอ่ะมึงยังไม่เห็นตัวนั้นถ้ามึงเห็นตัวนั้นอ่ะมึงถึงจะเริ่มแยกออกแยกออกความเป็นตัวตนมึงจะน้อยลงแล้วทีเนี้ย อ่ารอบของปัญญามึงอ่ะมึงจะโค่นไอ้ตัวเนี้ยจนมึงหลุดพ้นออกจากตรงนั้น โอเคนะฮะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อาจารย์ก็สอนให้จบ ไม่ได้สอนให้จำ ในเรื่องเล่าพวกนี้ ถอยสุดอยู่ได้เป็นเห็นได้ทำลายให้สิ้นนะโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ